สวัสดีค่ะ 10:45 วันพุธที่ 9 กรกฎาคม 68 ค่ะ มากับความจืดความมืดความแฉะ <laughs> ค่ะพี่น้อง ข้างนอกแฉะ ข้างนอกแฉะนะคะ ข้างในยังเหมือนเดิมสดใสเหมือนเดิมจ้า พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วบ่ท่านได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จ้าเอ นี่ข่าวดีเด้อค่ะพี่น้องช่วงที่บริมานะคะ ได้บักเทิกอีกแล้วน้องลูกของปูเป้น้องเอพิวค่ะ ลูกปูเป้ ชื่อน้องอิคคิว ไก่ เขาปล่อยละค่ะ ปล่อยให้อยู่นี่นี่เลยนะคะ อยู่กับกวางอยู่บ้านมีสีขาวอีก ไอ้ 3-4 โตเดี๋ยวจะเอามาปล่อยจากไก่ขาวมงคล โอ้ นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งกกไข่นี่ค่ะ <laughs> กกไข่สิออกบ่ละลูก กวางสิบ่กินเล่นบ่ไข่ ตาเอมีใครคิดถึงแม่ไหม มีใครคิดถึงแม่บ่ อินดี้ย้ำใดสีสลัดเขายังไม่หลุดเลยนะคะดู ลุงอ้นกำลังจะเอาหญ้ามาให้จ้ะ อินดี้เมื่อไหร่จะสลัดเขาเธอ ขอถาม บ่ได้อัปเดตน้องให้เบิ่งหลายมือแล้วเนาะจ้าย้อนถนนหนทางมันไปมายากค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากจะมีตาลุงอ้นแล้วสิ่งมอเตอร์ไซค์มาผู้เดียวจ้า มื้อนี้ก็ได้เดินเท้ามาค่ะถนนใหญ่ขาดค่ะ รถกระบะเข้ามาบ่ได้ ถนนใหญ่ขาด เป็น หลุมเบ้อเร่อเลยนะคะ เดินเท้ามาประมาณ1 หรือ 2 กิโล <laughs> เดินเท้ามา เดินเท้ามา ใช่ไหมลูกไอตัวเล็ก ไหนละคนไหนอีคิวนะแม่จะมุดไปหายังไงเนี่ย มุดเข้าไปหาเลยบ่ลูกบ่คนไหนเนาะอีคิวนะคนไหนเนาะ คนไหนชื่อน้องอีคิวเนาะขอดูหน่อยได้ไหม นั่นอย่าไปเบียดไหมล่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ เด็กชายอีคิวน่ารักมากเลยค่ะ อีคิวหนูชื่ออีคิวนะลูกนะพ่อแม่ธรณีซอยเลี้ยงเด้อจ้ะ ให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ตะสั่งคัก ออกตัวผู้หรือตัวแม่แม่ก็ฮักคือเก่าเหรอลูกเอ้ย ตะสั่งคักหล่อคัก หล่อมาก หล่อมากเลยเว้ยผมหนามาก พี่น้อง เราไหวผมทรงหนามาเด้ น้องอีคิวน่ะจำง่ายค่ะ ผมเล่าเป็นหนามาค่ะอีคิว อีคิว หันมาเร็ว จำง่ายแล้วค่ะผมเล่าเป็นหนามา น่าจะออกมาได้ประมาณ1 สัปดาห์แล้วค่ะเดี๋ยววันที่แน่นอนนี่ต้องกลับไปเบิ่งปฏิทินที่จดไว้นะคะ น้องอีคิว เมื่อนี้ฝ้าวมาโพดจะบ่ได้เบิ่งมือเพิ่นออกมานำ แต่ว่าออกวันที่29นั่น3 ตัวแล้วจ้ะมี29มกราน้อง อั่งเปา แล้วก็29เมษาแล้วก็29มิถุนา นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าตัวล่าสุดนี่29หรือเปล่า <laughs> ส่วนมากออกวันที่29 29งวดนี้เลย งวดนี้เลย29 <laughs> มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คอกนี้4x8 นะทั้งนอกจืนคัก จืนคัก ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก หญ้าให้มือละ2 ล้อนะคะเขาจังอิ่มนะคะ22 ตัวนะคะ ปูเป้ ไงลูกเก่งมากเก่งมากนี่ค่ะ ปูเป้ ปูเป้เป็นแม่น้องอีคิวเป็นตัวที่ออกลูกนะคะ ไปกินไปลูกไปเดี๋ยวพ่อเอามาให้เพิ่มนะคะ เด็กๆ เด็กๆโตหมดแล้ว ไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง กำลังฟักไข่ มันเป็นตาไดลูกอยู่บ่ละเฮ้ออุ้ยอ้ายเอ้ย ตัวผู้เป็นไก่ซีไบรท์ค่ะ หาไก่แจ้มาเลี้ยงค่ะมักไก่แจ้พี่น้อง เกิดปีไก่ชอบไก่ ชุดที่แล้ว100 กว่าโตเบิดเฮาบ่ได้อยู่นะคะ เฮาบ่ได้อยู่ประจำอยู่นี่นะจ๊ะ จ๊ะเอ คิดฮอดพี่น้อง FC อยู่เด้อค่ะ รับชมอยู่ทางใดกันแน่เนาะ คอมเมนต์มาแน่เด้อค่ะเด้อรับชมทางไหนชัดไหมเป็นยังไงบ้างติชมให้ด้วยจ้า ติชมมา มีอย่างจะแนะนำในทางดีๆกะแนะนำมาเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกตัวจ้าโดยรวมนะคะ <laughs> สุขภาพแข็งแรงดี ได้น้องใหม่มาเพิ่มนะคะ เพศชายเพศผู้ น้องอีคิว นู่นไว้ผมทรงหนามา <laughs> น้องอีคิว ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ